ปุญชโกจะปุกขโลธาตุมัตตะโกนิสัตตนิเชวอมสัพพานิปะนะอิมานิเจวรานิอาชิโคชะนิยานิอิมังกุติกายังปัตตวังอติวิยา ฉันิยงานิา atha, ชาญานเตยาธาปัจจะญาปวัตามานามังธาตุมัดทเาม่เวตังยาทิทางเป็นดาปาโตตาทุปะพุนชะกจะปกขลวธาตุมัด ต้กนิใสัตตอในเชวสยอนยสัพพะนายังเป็นดาปตาวังอชิคตชนเองโยังอิมังโพติกายังปตาวังอติวิญาชิคตชันเองโยัชาญาติยัตถปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัต ธรรมเวตางยาธิทางเสนาสนาตาทุปปพญชะกจะปกบขลอธาตุมัตตากเนเทวสนโยสาพานิปนาอิมานิเสนาสนานิอาทิคน ชนิยานิมังโพติกายังปัตตวังอเทวิยนสิโคตฉันยานิชาญานกิยธาปัจจะยังภาวะธรรมนังธาตุมัตตะแมเวตังยาธิทังคิลานปัจจะยา เภสัชปะริกาลาวัตโทปพนชะโกจปกคลวัธาตมัตทะกอิสัตอนนเชวอสนยัพอปนายังคิลานปะเจยะ เภสัชปริขาระวังอาชิคตฉันเองยังไมมังพติกายังปตาวาเทวิยา ชันย่อยชายาเตเมตตายาภิกขเวเจตเวโมติยามาเสวิตายภาวิตายพาหุลิกตาญาณิกตาญาวัตถุกตาญานุติตาญาปริจิตตัญสัมมารัต ทายะเอกาทัสานิสังสาปาติกังฆากรรมเมสุสปาติสุขังปาติโพชเตนปาปะกัางสุเปนางปาสติมโนสานังเปยโย เทนะมนุษย์สาปิพยหตเทเทวตารคันเทนาสักิวาเวสังวาสทังวากรรมเทตวตังเจตังสมมาธิยะเตโมควาโนเวปปเสสิทธยะสัมมลโหกกาลังกโรวเตอตเริงอาปเทเวชัน พพมมะโลกูปะคอหอติมเมตายพิกทเวเจตโตวิมุตติยางาเสวิตายาพาวิตายาหูเลกตายาญาณิกตายาวัตทุกตายาโนติตายาปริจิตายาสสมาราทายาออเมเอกา ทสานิสังสาปะเตกังขาเตธถมวรจะภะคะวังอัตมนาเตเพขโพภะคะวะโตภาเสตังอะพินันโทเตอภิญญายะขโสภะคะวะธรรมังเถสติโนอนัพิญญายะ สันิธานังธรรมังเทเสตินโนอันิธานังสัพปะติหารียงธรรมังเทเสตินโนอัปปะติหารียงตาสะโคปนาภควาตองอาเพญญายาธรรมังเทสยตตโนังอานาเพญญายะ สันธานังธรรมังเทศยตโนวะอนิธานังสัพปะติหาริยังธรรมังเทศยตโนวะอปปะติหาริยังการเนยโยอวาทกการเนยังอนุสาสนี อาลันจัปนาโนตเทียยังอาลังอัตมันตายะอาลังโสมนัสสายะสัมมาสัมพุทธอภะคะวาสวากาโตภะคะวาตาธรรมโมสัรัตเตมหาการุณิกอนาทออัตทายสัพพะปานินัง ปวเรตตวารเมสะพาปตอสัมโพธิทมตตมังเอเตนะสัจจวัชชะนะมาหนตัสพูปัตถวามหาการุณิกรนามทสหิตายสัพพปานินาง ปวเรตวะปารมสัพพะปตอสังพอเทมุตตมังเฮเตนะสัจวะเชนะมาหนตสัพปัตทวามหการณิกณนาทุขายสัพพะปานินาง ปวเรตงวปาระเมสพภาปตตวสังพอเทมุตตัง เทตนะศาสเจวชเชนะมาหนตสศพภปัตถวาภาสิตมิทังเตนะภคขวตาชาณตาปัสตางอรหตาสัมมาสัมพธเทนะสัมปันนเสิลาภิก ทเวเวหรธสัมปันนปาเตมอกขาปาเตมกขะสังวรสังวตาเวหรธอาจารโคอจารสัมปันนาอนุมัติเตสวัตเชสพยทัาสเวสมาทยสเศส คาถาเสกคาปะเทโสเตตัสสัมมาเตหัมเหหิเสกคิตาผังสัมปันนเสลาวิหาิตสามาสัมปันนาปะเตมกคาปาเตมกขะสังวรสังวตาวิหาิตสามาอาจารโค้อจารสัมปันนาอนุมัตเต สวัตเทสพยทัตุสาวสมาทาเสิกขขิสามเสิกาปเทโสตเอวนันเโนอสิสกิตาพาังเชนทัส,สตังปรากรมะกามเมปโนทัพรามมันนับ

กัมเมสเถโลอิปริรภาชาวพิยังอาคิระเตระชังกตะตังทุกกะตังไซโยปะชาตาปะเตทุกกะตังกะตังจะสุกะตังไซโยยังกัตาวานานุตาปะเตโกสซยถาทุกขะเหตโตหัตถะเมวา สามัญเทปรามาทางเนรยาโยปการเทติยังเกณเจเสเทลังกามังสงเกเลทานจะยังวะตังสรกัดสารพามะเจระยังนาตังห่อเตมหาพารันเตวันทางไมเจเตยังสาพังสาพัด โสปเตเทตังสาเรริกาธาตุมหาพรเทงพุทธโรปังสกลังสัาวันธาเมพุทธังภวะป,ปารเตนังเตโลกะเกตุงเตภเวกนาทังโยอโลกะเศโทโอสกลัง เลสังเชตาวานาพเทเสชนังอนันตังยังนำมทายานธิยาปเลเนจเตเรยังสัตว์จะพันทะเคริเกสมณาจะลาเคยังตัดทยายาณน,นับปปเรมุนโนจะปาทางตังปาทะลันชนนามะหัง เทรสานะมาเมิสวันนะมาลิเกสวนานะปัปพระเตสมาณโกเตโยนักะโปเรนามะธายาณทิยาปัญจปาทวรังทานังอาหังวันทามมโทรตโตอิเจวามาจันตนามาสน,นา,านยังนามาัด สัมมาโนรตนาตายังยังปุญญาพิสันทงังวโปลังมาลาทางังฮา,าตันตารายองามันต่ยาไม่วอเพกเขเวปเตเวทยาไม่วอเพก กาะวายธรรมมาสังฆารังอัปปมาเทนะสัมปะเทธาเทอเทอุณหิสสวิชโยธรรมโมโลกเฆอนุต ตาโรสาพพสาตาหิตาธายตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัดเชราชธานเดออมนย์เซหิปาวเกพยัเคนาเควเสภปวเตงกาลมลเนนวาสับ พาสัมมามรณาโมตทะเปตวากาลมาริตงตัดเสวะอนุภาเวนะหตเทวโสคิสัทธาสดสีลังสัมมาทายธรรมงสจริตังเจเรตตัด แสาอนุภาเวนหอดเทวสุขสัทธาเลกเขตังเจนเตตังปวชังธารนังวาจานังครรงปเรสรังเทสนังธาสัอายปาวัตเตเตวทิสมนันเตปรามสันโตกาสาวะมัต ทะคเทธชังอิสินังทกเคนาพุทธัสทัปปิสัญญาอราหัตทชอสาภิวัชโรปสันเลนเวททพยาธิตตเปสันตอกาสาว,วทาทธรรมเหมนางนาทษ สสย์สเจเจยมนาคเรนสาสังมามังวเนภะละมิขาดาคาันชนเตเสตังอุนหังปฏิหันติตาตววาละมิขานิจเสริงสเปจะมะกเสเสเสเรจาปิวทยาต,ตัววาตาตาโปโคอรอง ปฏิหารยะเลนะฐานจะสุขัดฐานจะชายิตงจะวิปสิตงวิหารฐานัางสังคัดสังฆังพรเทเิวันนิตังตัสมหิปันเดตปอสสัมปัสังอาธรรมตโนวิหารเการเยรัมเมวาสเย ถ้าพาหดสตตเตสร้างนานนานจจปานนันจะวัดทาเสนาสนานิจธทไทยยะโอโชภวะเตสเวบ ปัสสันเนนเจตสาเตตาสัธรามังเทเสนติสัพเพทก้าปโนทนางยังโสธรรมมิธันญายปรินิพาตยนาสวาเตชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานังจตุสัตชาสพังระสังเย เวงสนราสาภาตานหังกราทยโยพทุทธทเวสตินายกาสาเพปเตเทตามายหังมุนีสารสเสสะปเตเทตตามายหังพุทธอธรรมมทเวโลจันเนสัง ปะเตเทตอตมายหัมวเรสาภะคุณากรหะทะเยเมงอนุรถตอสาเรปตอจะทาคเนคนแอกอนทันย่อปิดที่ภาคสเมงโมคันลาโนจาวามะแกง สวันดม์ไมังอาทรงอานันทราหหลากาสะโปจมหานามอวามาโซตะแกแกสันเตเปธิพาคาสเมงสริยวะปะพังกะรอน สิริสามปันนอซอเพตอมุนิปมข้าวตอมกมารากาสะปอเทรมเฮเสจิต ตวาทกโสมัยหังวท่เนเอจางปฏิธาสิคุนากรปนนวอาหังคุลิมาโลเจ้าปาลีนันทเสวะลีเทราปันใยแมชาตานลาเตติลกามมะเสสาเสเตมหาเทระวิชิตาเชนสาวกกาเห แต่เสติมหาเทราชิตาวันโตชิโนพระสาชลันตาเสละเตเชนังขมังเคโสสันเิตารัตนัง โอระตองอาเสทักเขเนเมตาสตกางทชักขังปัดชาตองอาเสวามเมหังคเลิมาละกังขันทมอรปริสตันจาตานาตยาโสตกางอาเอชาทนาอาเิเสสาปาการะสันเทตาชินานา สัติปาการลังกตาวิ ตาทิสันชาตาภาเฮราชาตโตปาทาวาสเสสาเวนยังยานโตอนันตตาชินาเตชะสาวสตตอมเมสเกเจนะสทธาสามพดทปัญชเรชินาปัญชรมาชามเฮเวหารันตังมหเตาเลสัทาปาเลนตมัง แต่มหาบริษาสภาเอเจวมันต่อสโคตต่อสุรักเชนานุภาเวนชสตปาทวัธรรมานุภาเวนชสตาริสังขอสังขา นาเชตนตรายอสัพธามานุภาวปาิโตจราเมชนปัญเรเตเฮเรอตตาปสัมปันนาสกธรรมสัมมาเฮตาสันโตสัพปุริสาโลแกเทวธรรมา เตโวะเจรหันทะมายางปฏิธานะคาถาโยพนามะเสงสันเตเวหาระวัสเนโทเปคเรพอยทิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมะฐานเนนภวันตปวยสิตา สอดถิงกรรนเตทวิหารมันเดเลเทราะมาชานวกาจะพิขวารสารมิกาทานปเตอุปาสกาขามาจะเทสานิขมาใจอิสราสัปปานโพตาโสเขตาภวันโตเต ชะลาโพชาเยปิจันดาสัมภวาสังเสทชาตาอทาวปปะเตกังเนียเนกังธรรมวรังปะเตจจเตสพเพปทกขาสการนโตสังขายังถาโตเจรังสตังธรรมโมธรรมมัทธราจะปก คะลาสร้างขอหอตสัสมาขอว่างอัดทายาจาหิตายาจ่าอัมเหรักขตุสัตรมโมสัพเพเปธรมจาริโนวะเทิงสัมปปนัยยามะธรรมเเอริยปปะเวทิเต ปัสนาหอนโตสาเพเปปปาิโนพุทธทศเสนสัมมาทารังประเวชันตอกาเลเทวปวัติสโตวเทภาวายัสตานังสมิธังเนตเมทนิง มาตาปิตาจังอัตชังนิจังรักขันเตปุตตะคังเฮวังทรเมนณราชาโนป่าชังรักขันโตสัพพะทาสัพเพสัตตาสัต,สตทังลาลที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันเล่กันเลยอาพยาปช,ชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาลเดียนเบียนซึ่งกันเล่กกันเลยอานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยโสเคัตานางปริหารันโต จ่มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทันท้งหลายที่ท่านได้ทุกข์อให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัเพสัตตาสัตว์ตตทั้งหลายที่เกิดเป็นชรลาูุชา ที่เกิดเป็นอันธาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมาราเอากศุศลพลามบุญให้ทวนเทอททกตัวสาเทินขอให้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จงเยืนยองดำรงมั่นเป็นหลักไทยปราศจากภัยพิบัติอุปัตภวันตรายทั้งปวง ขอให้พวงชนชาวไทยจองอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขปราศจากความยากจนเข็นใจพ้นจากภัยพิบัติอุปัตถะวันตรายทั้งปวงเทิด อระหังสัมมาสัมพุทธอภควาพุทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวากาตอพระควาตาธรรมอมธรรมังนัมสามมิสว ปาเตปานอภะคะวะตอสาวกัสังโองสังขังนามามิ